เปิดความรัก 12 ปี เจอแบบนี้แทบทนไม่ไหว บ้านนุ่นวรนุชสะใภ้หมื่นล้าน เผยชีวิตคู่ไม่ง่าย ต้องโดนสามีออกกฎเหล็ก ล่าสุด สาวนุ่นได้ออกมาอัปเดตชีวิตรักกับสามี ต๊อดปิติ ว่ามีกฎเหล็กให้เลิกกองก่อน 4 ทุ่ม เพื่อที่จะได้มีเวลาพักผ่อน โดยสาวนุ่นเล่าว่าเขาจะบอกตลอดเลยค่ะ จริงๆแล้วนักแสดง 4 ทุ่มก็คือเต็มที่แล้วนะคะ เพราะว่าทำงานตั้งแต่เช้าพลังงานเราก็หมดแล้ว มันก็ควรที่จะถึงเวลาที่เราจะต้องพักผ่อน เพราะว่ากว่าจะกลับบ้าน อาบน้ำ พร้อมนอนก็เที่ยงคืน หรือว่าต้องมาอ่านบทก่อนนอนอีก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ เลิกไม่เกิน 4 ทุ่ม ถ้าเลิกเกินต้องแจ้งล่วงหน้า เพราะเขาเป็นพนักงานออฟฟิศ เลิก 5 โมง กลับบ้าน ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย เขาก็อยู่ วันนั้นเขากลับบ้านสว่างเลย โทรหานุ่นก็ไม่รับ โทรหาทีมงานก็ไม่มีใครรับเลย เขาโทรเอง แต่เขาไม่ได้ตามไปที่กอง เขาไม่อยากให้เราเหนื่อยแหละ แต่ว่าในฐานะนักแสดง มีนักแสดงผู้ใหญ่อยู่ ทีมงาน ด้วยงานที่เร่งรีบ ถ่ายไปออกอากาศไป บางครั้งอลุ่มอล่วย ก็คงไม่ได้ขนาดนั้นตลอดเวลา เขาก็เข้าใจ สำหรับเรื่องอุณหภูมิห้อง เขาเป็นคนนอนค่อนข้างหนาว เมื่อก่อน 18-19 องศา บางทีรู้สึกว่าเราไม่สบาย มันเย็นเกินไป เหมือนกับคอแห้งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องคุยกันว่าให้ปรับขึ้นมา แต่ก็หลายปีมาก ร่างกายไม่ค่อยโอเค ทุกวันนี้ก็นอน 20 องศา คนละครึ่งทาง เรียกว่าเป็นคู่รักที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ